สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านคลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แนวทางที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่31 กรกฎาคมพศ2567 วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเลขรัฐบาลไทยออกในวันที่ 1 สิงหาคมพศ2567 เราก็มาดูแนวทางกันต่อเลยนะคะ ลงให้รัวๆเลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ปู่เสาล่าให้มาที่ 708 และ 62 708 และ 62 นะคะ บนล่างจะมี 70 78 และ 08 70 78 08 นะคะ 67 60 และ 2062 นะคะ พิจารณาดูให้ดี อันนี้เป็นเลขแนวทางจากปู่เสาล่านะคะ ชอบจัดขัดก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ลงให้รัวๆเลยค่ะ ลงให้รัวๆเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายเยจิก็จะเรียงให้เลย เรียงให้เลยนะคะ ชอบแคปเอาไว้ไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ท่านชมเพื่อความบันเทิงนะคะแนวทางคนหาก็หานะคะ คนดูก็ดูนะคะ <laughs> ถ้าชอบจัดขัดเราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมปู่นาโคนะคะ ให้มาที่903 และ 78 903 78 90 9 90 93 03 78 08 และ 70 นะคะ เราให้เป็นแนวทางเอาลงเป็นแนวทางให้ท่านพิจารณาดูนะคะ มาต่อด้วยสูตรสาวรำสูตรที่ 6 นะคะ แคปไปด้วยนะคะ แคปไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเลขถ้าเกิดว่าเลขเข้าแล้วเดี๋ยวก็จะร้องอุยตามหลังนะ <laughs> อ้าวแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง แคปหน้าจอไว้เลย 9135 9135 นะคะ พิจารณาดูว่าชอบหรือเปล่า ชอบจัดขัดก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ 9 193 315 193 315 935 391 935 391 นะคะ เลข 3 ตัวบนมี 4 หางนะคะ แล้วก็มาเลข 2 ตัวบนล่างจะมี 91 93 95 มี 91 93 95 นะคะ แล้วก็มา 13 15 53 13 15 53 ค่ะ ปู่เจ๊กนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ 578 และ 47 578 และ 47 นะคะ สำหรับ 2 ตัวบนล่างมี 57 58 78 57 58 78 74 84 8 84 และ 5 และ 45 57 58 78 74 84 45 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ FC ที่รักทุกท่านแคปหน้าจอไว้เลยค่ะนี่ไง ปู่ถมดิน ปู่ถมดินนะคะ ปู่ศรีสุโธ หลวงพ่อพร ปู่ไมคาจาระสูตรที่ 7ปู่ชัยภูมิปู่ถึงอะไรสูตรที่ 2สูตรที่ 5สูตรที่ 5สูตรที่ 2 ค่ะ ว่าหยิบมาหมดนะ ถ้าหยิบมาหมดไม่ได้หมดแล้วเนี่ย เอามาหมดแล้วนะ หยิบมาหมดแล้วที่บ้านไม่มีละ <laughs> มันคือบ่เห็นล่ะ ว่ามาสร้างว่าแต่ ว้าย ไปไหนเนาะปะเนี่ย มา หาก่อนพี่น้อง จัดเต็มจัดมาจัดไป หาเลขน้องกาจอมไม่เจอ น้องกาจอมอยู่ไหน เขียนไป เป็นซะงั้น นี่เนี่ยทางจากปู่ถมดินนะคะ ปู่ถมดินให้มาที่913นะคะแล้วก็93 91 72 52 89 17ค่ะ สี่สำนักหรือห้าสำนักอ่ะ โอ้เยอะอยู่นี่เยอะอยู่นี่อ่ะ นะคะ ให้ไปจะได้ลงให้หมดนะคะจะได้ไม่มีค้าง ถูกหรือไม่ถูกก็ต้องดูไปตามความเป็นจริงนะคะว่าถูกไหมในงวดนี้ นะคะ ปู่ถมดินนะคะ แล้วก็มาสูตร ที่สองของสาวดำนะคะ หลายสำนักนั่น ปู่เสาล่า แม่นบ่ วิ่นนี่ หาเลขน้องก้าวจอม ทำไมไม่เห็น เก็บมาหมดแล้วไม่มีเหลืออะไรอยู่ที่บ้าน นะคะ <laughs> เฮียใส่เฮียกลางทางบ่ บอกเป็นนิยายเนาะ เฮียจังได๋ผู้หนึ่งขับรถมา ปู่ชัยภูมินะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในงวดนี้นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด ชอบตัวไหนซื้อเอานะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ งวดนี้ค่ะ